สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยายไหมมรกตเองค่ะ หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราได้พาไปเยี่ยมชมโรงงานของสโลลักซึ่งเป็นแบรนด์เวชสำอางแห่งแรกของประเทศไทยกันแล้ว มาถึง EP นี้นะคะไหมจะพาทุกคนนะคะ ไปท่องเที่ยวในสไตล์สบายสบายสไตล์สโลลักกันนั่นเองนะคะ ที่ไหนที่มีของกินอร่อยๆที่ไหนน่าเช็คอินนะคะ และที่สำคัญเคล็ดลับความสวยความงาม และสายมูห้ามพลาด วันนี้จะไปที่ไหนตามไหมไปเช็คอินกันดีกว่าค่ะ จุดเช็คอินแรกวันนี้ที่ไหมพาคุณผู้ชมมานะคะ ก็คือที่นี่แหละค่ะ ลง BTS สะพานใหม่มานะคะ จะพามาตลาดที่ใหญ่ที่สุดในสะพานใหม่นั่นก็คือตลาดยิ่งเจริญนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีของกินของใช้ให้เราได้ช็อปกันแบบจุใจมากๆ แต่ว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ เดินช็อปคนเดียวก็คงจะเหงาวันนี้ค่ะไหมเลยนัดเพื่อนร่วมทริปของไหมมา ซึ่งตอนนี้ไหมคิดว่าน่าจะรออยู่ข้างในตลาดแล้ว เดี๋ยวไหมไปพบเพื่อนร่วมทริปของไหมก่อนค่ะ น้องเมย์น้องแวนด้า โอ้ยสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ คุณผู้ชมค่ะนี่ละค่ะ เพื่อนร่วมทริปของไหมวันนี้นะคะ เอางี้ถ้าเกิดว่ามาที่ตลาดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องไม่พลาดที่จะซื้อเมนูอะไร
ของหนูเป็นปลาหมึกย่างราดน้ำจิ้ม
หนูเป็นลูกชิ้นปิ้ง
อุ้ยดีเลย
แบบราดน้ำจิ้มแซ่บๆ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ากินเผ็ดเนาะ <laughs> ไปหาอะไรทานดีกว่า
ได้ค่ะ
เมื่อมาที่ตลาดยิ่งเจริญแล้วนะคะเขาบอกว่านอกจากที่เราจะมาซื้อของกินของใช้ต่างๆ แล้วเขาบอกสิ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือมามูเตลูนั่นเองค่ะ ส่วนตัวน้องเป็นคนมูไหม
พอสมควรเลยค่ะ
แล้วส่วนตัวของเมย์อะคะ
โหหนูมูขั้นสุดเลยค่ะคือที่เนี่ยมีจุดไหว้หลายจุดมากๆเลยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มลำดับยังไงบ้าง
เราสามคนนะคะ ก็เลยนัดอาจารย์ท่านหนึ่งมาที่เขาจะเป็นคนนำพาเราทั้ง3คนเนี่ยไหว้แต่ว่า อาจารย์กำลังไหว้อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อน อาจารย์ทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องยายไหมสวัสดีครับน้องเมย์สวัสดีครับน้องแวน
อาจารย์เขาบอกว่าถ้ามาแถวแบบตลาดยิ่งเจริญเนี่ยมันมี หลายที่มากที่เราควรมูเตลูที่แรกเราควรเริ่มที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับก็คือที่นี่ก็คือมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์นะครับซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ใกล้กับศูนย์สโลลักษ์แล้วก็จะใกล้กับทางตลาดยิ่งเจริญ ซึ่งทางคนที่เป็นคนค้าคนขายในตลาดยิ่งเจริญแล้วก็ประชาชนที่อยู่แถวนี้เขาก็จะมาสักการะแล้วก็ขอพรที่นี่
มาถึงแล้วจุดแรกที่เราควรไหว้อาจารย์คะเราเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นการไหว้เทพยดาฟ้าดินนะครับก็จะไหว้อยู่ที่กลางแจ้งนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้างในศาลเจ้านะครับเนี่ยยังมีที่นี่อีกนะครับที่
ค่ะอาจารย์
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้ก็คือฮกลกซิ่วนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมากราบไหว้ที่นี่มาขอพรที่นี่ครับ
อ๋อ อาจารย์ค่ะไม่เคยได้ยินถามอาจารย์หน่อยว่าฮกลกซิ่วจริงๆเนี่ยความหมายของเขาอะคืออะไรอะคะ
ครับ จริงๆฮกลกซิ่วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับหรือว่าเป็นเทพของคนจีนที่เขานับถือกันฮกนี่ก็หมายความว่าความโชคดีนะครับความโชคดีนี่ก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราค้าขายเราโชคดีเราก็จะร่ำรวยถูกไหมครับส่วนลกนี่ก็หมายถึงว่ามียศถาบรรดาศักดิ์นะครับก็คือมีอำนาจมีบารมีนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอำนาจมีบารมีมีวาสนานะครับจะทำอะไรมันก็ง่ายถูกไหมครับแล้วซิ่วก็หมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนถ้าหากว่าคนเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วมีอายุยืนมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ชีวิตมีความมั่นคงที่ดีครับ
อืม
แต่มีอีกที่หนึ่งที่อยากจะบอกว่าสายบุญไม่ควรพลาดเลยนะครับนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อสมบุญนะครับศาลเจ้าพ่อสมบุญเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตลาดยิ่งเจริญและก็ประชาชนทั่วไปสำหรับสายมูนะครับที่ผ่านมาแถวๆนี้นะครับท่านก็สามารถมากราบขอพรนะครับจากศาลเจ้าพ่อสมบุญได้เลยครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย
แล้วหน้าเริ่มเยิ้มนิดนึงแล้วค่ะ
ตายแล้วแล้วเมย์อะ
ของหนูก็เริ่มเยอะแล้วเหมือนกันค่ะร้อนมากเลยเมื่อกี้
โอ้โห สาวๆค่ะถ้ามาแถวสะพานใหม่นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องของหน้าเลยนะคะเพราะที่นี่เนี่ยมีศูนย์ความงามสโลลักษ์สะพานใหม่ค่ะใครที่แบบว่าอยากจะมาดูแลผิวพรรณที่นี่ตอนนี้พร้อมแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้สาวๆนัดผู้เชี่ยวชาญดูแลผิวหน้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะนัดไว้แล้ว
ดีเลยค่ะเดี๋ยวส่งสาวๆนะคะเข้าไปดูแลผิวหน้าที่นี่เพราะที่นี่นะคะใช้สมุนไพรค่ะไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับ ท่านใดที่ผ่านมาแถวสะพานใหม่หรือตลาดยิ่งเจริญนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ความงามสโลลักษ์สะพานใหม่นะครับ
ค่ะที่นี่นะคะเรามีให้บริการปรึกษาปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะโดยนะคะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษานะคะทุกเคสนะคะรักษาโดยการใช้ทรีทเมนต์สมุนไพรสดควบคู่กับการใช้เวชสำอางสมุนไพรค่ะเราเปิดให้บริการนะคะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้ามาใช้บริการกันนะคะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พบผู้เชี่ยวชาญมาเป็นไงบ้างน้องเมย์
พี่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำดีมากเลยค่ะหนูก็เลยช็อปอันนี้กลับมาติดไม้ติดมือบ้าง
โอ้ยน่ารักอ่ะแล้วแวนด้า
ของหนูก็เห็นที่เขาป้ายยามา เอ้ยป้ายสมุนไพรมาค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ ก็เลยซื้อกลับมาด้วยเลยค่ะ
โอ้โหดีเลยค่ะตอนนี้นะคะสาวๆของใหม่ก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะต้องพาไปเช็คอินอีกที่หนึ่งแต่ว่าจะเป็นที่ไหนตามเรา3คนไปดีกว่าค่ะ ถึงแล้วล่ะค่ะกับหลักกิโลเมตรที่0ของประเทศไทยนั่นก็คืออนุสาวรีย์ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะจะมีที่เที่ยวอะไรให้พวกเราเช็คอินกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
จุดเช็คอินแรกเมื่อเรามาถึงอนุสาวรีย์ที่เราต้องกินนั่นก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ งั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยแล้วกันค่ะ
ใบโหระพามีเบต้าแคโรทีนสูงมาก ป้องกันโรคหัวใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจริญอาหารช่วยให้เพิ่มน้ำนมของมารดาที่ต้องการที่จะให้นมบุตรนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังลดกรดขับลมช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติ แล้วก็ลดการอักเสบด้วย ส่วนถั่วงอกหากว่าเรานึกถึงถั่วงอกเราก็จะนึกถึงโปรตีน นอกนั้นก็ยังจะมีกรดอะมิโนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแคลเซียมซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ถูกมลภาวะทำร้ายทำให้ผิวเรานี่เขาเรียกว่าลดการชะลอวัยได้
อร่อยอ่ะ เอางี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรา3คนเนี่ยขอกินกันต่อแล้วหลังจากนี้เราทั้ง3จะพาไปเช็คอินที่ไหนห้ามพลาดค่ะ
ด้านหลังของเรานะครับก็คือพระประธานที่มีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปี นี่ก็คือสมเด็จพระพุทธชิเนนทรนะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้เห็นคือหมายเคยได้ยินว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะเสี่ยงขอโชคขอลาภวัดเนี้ยมันจะมีศาลามีอะไรนะสักอย่างหนึ่งอะใช่ไหมอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
โอ้ ครับ ครับที่วัดแห่งนี้จะมีสถานที่แห่งหนึ่งก็คือศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เฮี้ยนมากด้วย
หรอ
นะครับสถานที่แห่งนี้เราเรียกว่าศาลาลุงเชย สุดเฮี้ยนให้โชค ครับเมื่อกี้เราก็ได้ชมอุโบสถไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าไม่อยากให้สายมูพลาดเลยนะครับที่นี่ครับคือศาลาลุงเชยนะครับและวันนี้นะครับเราก็มีผู้รู้นะครับมาอยู่ข้างๆเรานะครับคนนี้ก็คือพี่โต้งพี่โต้งก็คือเป็นมัคทายกของวัดอภัยทายารามแห่งนี้ครับพี่โต้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากแบบว่ามีโชคทางด้านแบบตัวเลขหรือว่าแบบถูกหวยรวยเบอร์อย่างเงี้ยต้องมาที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ
ยังไงอะ
โดยจุดหลักๆคือผู้คนแถวนี้หรือว่าย่านตามต่างจังหวัดนะครับที่ได้ข่าว อนุสาวรีย์ที่ดังที่สุดครับก็จะเป็นลุงเชยครับศพที่ไม่เน่าเปื่อย100 กว่าปีครับเมื่อตอน ก่อนที่ลุงเชยมาตั้งเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในศาลาแบบนี้
ครับ
นะครับก็จะเป็นศาลาเก่าๆค่อนข้างที่จะค่อนข้างน่ากลัวหน่อย
อืม
นะครับแล้วมีเด็กมาเล่นสถานที่ด้านหน้าเนี่ยครับเตะบอลก็เข้ามาถูกตัวลุงเชยนะครับกลางคืนไปเนี่ยเกิดปาฏิหาริย์หมายถึงเด็กนั้นเป็นไข้ครับผู้ปกครองก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เล่าว่าตอนกลางคืนมีคนแก่เห็นคนแก่ว่าเอ็งท้าทายข้า
อืม
เอ็งไม่เคารพข้าเขาก็ตกใจแล้วก็เป็นไข้ทั้งสองท่านเลยผู้ปกครองก็เลยพามาแล้วก็มา
ครับ
จุดธูปขอขมา
ครับ
นะครับก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งว่าทั้งสองคนก็คือเหมือนกันครับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า มีลุงแก่ๆมาบอกว่าไม่เคารพเขา
พี่โต้งครับแล้วในเรื่องของทางการให้โชคล่ะครับ
ส่วนใหญ่ผู้คนแถวนี้คือ 70% เลยครับที่เดินทางเข้ามาวัดอภัยทายารามคือจะมาขอโชคลาภซึ่งลุงเชยก็นะครับไม่ได้ให้โชคลาภอย่างเดียวนะครับให้เกี่ยวกับความเชื่อบางอย่างนะครับ
แล้วถ้าสมมติขอสำเร็จแล้วอะค่ะจะต้องแก้ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ลุงเชยเป็นคนสมัยก่อนสมัยเก่าครับเวลาที่เขามาขอสิ่งที่ได้สมหวังแล้วครับขอวิธีแก้บนง่ายๆนี่เลยครับจุดนี้เลยที่คนที่ได้โชคได้ลาภแล้วต้องกลับมานะครับง่ายๆเลยครับก็คือ
โอ้โห ครับ
มะขามเปียกเหล้าขาวบุหรี่สิ่ง
อืม
อืม
ที่ลุงเชยชอบสมัยก่อนสมัยเก่าอันนี้ก็คือบางท่านบอกลุงเชยชอบหมวกผ้าขาวม้าเป็นคนสมัยก่อนสมัยเก่า
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถนำมานะครับเหมือนกับแก้บนได้นะครับผม
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขอเลขกันดีกว่า
ใช่เลยครับ
ได้
โอ้โห วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่โต้งมากๆที่มาแนะนำแล้วก็แนะนำวิธีในการไหว้แล้วก็รวมถึงการแก้บนนะคะขอบคุณพี่โต้งมากๆเลยค่
ครับผม ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับ
พี่ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะที่ต้องขอบคุณเลยนะคะนั่นก็คืออาจารย์ทองนั่นเองวันนี้โอ้โหอาจารย์ขาต้องขอบคุณอาจารย์มากๆไหนจะที่ศาลเจ้าพาไปไหว้ฮกลกซิ่วนะคะแล้วก็รวมถึงพามาที่วัดแห่งนี้นะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนที่เรา3คนจะกลับบ้านนะคะวันนี้ก็ต้องแวะมาเติมความสวยกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่ไหนของกรุงเทพเราก็สามารถที่จะสวยได้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์ความงามสโลรักนะคะ สาขาอนุสาวรีย์ชัยวิกตอรี่ฮับค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำสวยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไป และตอนนี้ค่ะใหม่ก็อยู่กับพี่อุนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของศูนย์ความงามสโลลักษ์สาขาอนุสาวรีย์ชัยวิกตอรี่ฮับนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่อุค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อุคะทราบมาว่าพี่อุมีถึง2สาขาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ที่นี่เป็นสาขาที่2นะคะ
ค่ะ
สาขาแรกของพี่อูเนี่ยจะอยู่ที่ปิ่นเกล้า จะอยู่ระหว่างโลตัสแล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
โอ้โหแต่ว่าเขาบอกว่าการที่เราจะตั้งอยู่ในแหล่งที่แบบอย่างอนุสาวรีย์ค่ะต้องยอมรับก่อนคุณผู้ชมว่าผู้คนค่อนข้างพลุกพล่านมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจของเราจุดเด่นของสาขานี้อยู่ที่อะไรคะ
อย่างแรกเลยต้องพูดถึงในส่วนของบริการของเราก่อนเนาะเนื่องจากว่าในศูนย์ของเราเนี่ยค่อนข้างดูแลลูกค้าอย่างใส่ใจ
ค่ะ
เราดูแลแบบเคส by เคส มีการติดตามผลการรักษาทุกเคส เราดูแลแบบการันตีผลการรักษา ลูกค้าทุกเคสที่มาหาเราเนี่ยจะได้ผิวใหม่ที่ใสแล้วก็สุขภาพดีกลับไป และที่สำคัญการเดินทางจะต้องสะดวกไปมาง่าย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็สามารถเดินทางมาได้แบบหลากหลายช่องทางเนี่ยค่ะ
อืมค่ะและที่จอดรถก็มีด้วย
ที่จอดรถก็มีหรือมา BTS ก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
สามารถเดินเชื่อมสกายวอล์คเข้ามาได้เลย
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะลูกค้าที่มาพี่อูเป็นแบบวัยรุ่นไหมหรือว่าแบบ30ปลายๆหรือว่าแบบเป็นวัยผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วลูกค้าเราเนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายกลุ่มนะคะ มีตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานจนถึงแบบระดับผู้ใหญ่ก็มีนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่จะบอกว่าในย่านของพี่อูเนี่ยจะอยู่ใกล้โรงพยาบาล ดังนั้นทำให้พี่อูเนี่ยจะได้ ลูกค้าที่เป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณหมอพยาบาลนะคะ
ค่ะ
น้องๆจากแบบสาธารณสุข แล้วก็น้องๆแบบนักศึกษาก็จะมีจากหลากหลายที่เลยที่มา คืออย่างที่บอกว่าอย่างสิวฝ้าเนี่ยรักษาไม่ถูกที่
อืม
10 ปีมันก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ใช
มันอย่างมากก็ได้แค่ดีขึ้นชั่วคราว
่ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเขามาหาเราเนี่ยคือเรามีระยะเวลาที่บอกเขาได้ชัดเจนเลยว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการดูแลแล้วก็
อืม
มีการติดตามผลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนที่มาหาเราส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
จะผ่านการดูแลมาค่อนข้างหลากหลายรูปแบบ แล้วก็เหมือนมาจบที่เรา
อืม แสดงว่าประสบการณ์ค่อนข้างที่จะแม่นยำในการดูแลฟื้นฟูผิวหน้าใช่ไหมคะจึงสามารถที่จะแบบฟื้นฟูผิวหน้าของคนที่โอเคอาจจะเคยผ่านการใช้เคมีมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมาใช้ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเนี่ยค่ะทำให้ผิวหน้าดีขึ้นมาทีนี้ถามหน่อยว่าแอบกระซิบเพราะพวกคุณหมอพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมค่ะผิวหน้าเขาค่อนข้างดีเขาทำคอร์สไหนทำตัวไหนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนยังไงคะพี่อุ
คือต้องบอกเลยว่า ในส่วนที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของสโรรักษ์เราเนี่ยคือจะเป็นการลงทรีทเมนต์สมุนไพรสดนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะใช้สมุนไพรเท่านั้นในการดูแลผิวสมุนไพรของเราเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผิวได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นแล้วนะคะจึงมั่นใจได้เลยว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ คนที่ผิวหน้าบางหรือคนที่เคยเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยเราก็จะดูแลให้กลับมาแข็งแรง
อืม
และมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากับเคยแบบทำอย่างอื่นมาจนหน้าบางของเราเนี่ยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงขึ้นและไม่ทำให้หน้าบางได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม อื้อฮือเอางี้ดีกว่าสาวๆที่ฟังอยู่รวมถึงคุณผู้ชายด้วยปัญหาสภาพผิวหน้าแบบไหนที่ถ้ามาที่สโลลักเนี่ยคะ
ค่ะ
มาเจอพี่อู๋อย่างเงี้ยจบแน่นอนปัญหาอะไรบ้าง
ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสิวฝ้ากระหลุมสิว ผิวหมองคล้ำ หรือปัญหาของรูขุมขนกว้างนะคะ ที่นี่เราดูแลครอบคลุมให้ได้เลยค่ะ รับรองว่านะคะ คุณมาดูแลผิวกับเราเนี่ย1โปรแกรมดูแลครอบคลุมได้หมดเลย ไม่ว่าจะสิวฝ้ากระหลุมสิวผิวหมองคล้ำค่ะ
โอ้โฮนะคะถ้าอยากแบบผิวหน้าใสก็แวะมาหาพี่อูได้นะคะที่นี่เปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงเวลาไหนคะ
ได้เลยค่ะ ก็เปิด 10 โมงปิด 2 ทุ่มนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ยังไม่ตัดสินใจรักษาไม่เป็นไร เข้ามาพูดคุยนะคะ มาประเมินผิวดูก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะช่องทางการติดต่อค่ะพี่อู
ค่ะ ของพี่อุ้นะคะก็จะมี Facebook สาขา1นะคะที่ปิ่นเกล้า ชื่อ Facebook ก็คือสิวฝ้ากระสโรรักษ์ปิ่นเกล้านะคะ และสาขา2ของเรานะคะก็คือสิวฝ้ากระสโรรักษ์อนุสาวรีย์ Victory Hub นะคะ ก็คือเข้าไปติดตามกันได้เลย หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0802926293 หรือแอดไลน์มาส่วนตัวได้เลยในเพจนะคะ จะมีทั้งลิงก์แล้วก็ ID Line ของพี่อุอยู่ในนั้นเลยค่ะ
ค่ะตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้นะคะโอ้โฮวันนี้ต้องขอบคุณพี่อูมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ถ้าอยากจะแบบมาปรึกษาผิวหน้ามาเจอพี่อูได้เลยนะคะเรียนเชิญคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อูมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องยายใหม่เช่นกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆที่วันนี้เราไปเที่ยวกัน
สนุกมากเลยค่ะได้ไปทั้งช็อปทั้งชิมได้ไปในมูในที่ที่ไม่เคยไปอีกด้วยค่ะ
เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราเอาแต่มูโดยที่ไม่ลงมือทำเนี่ยหมายว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้และส่วนแวนด้าล่ะวันนี้
ค่ะก็ชอบที่เราเนี่ยไปเสริมสวยกันค่ะเพราะว่าผู้หญิงกับความงามเนี่ยก็เป็นของคู่กันค่ะที่สำคัญก็คือศูนย์ความงามสโลรักษ์นะคะมีสาขาทั่วประเทศเลยค่ะทำให้สะดวกมากๆในการเข้ารับบริการค่ะที่สำคัญเลยก็คือเป็นสมุนไพรแท้ด้วยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็จะปลอดภัยต่อผิวของเรานั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเรา3คนเนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะคะ EP หน้าเราทั้ง3คนจะไปที่ไหนห้ามพลาดนะคะ
ติดตามชมพวกเราได้ที่ Facebook Sarolux Thailand นะคะ แล้วก็ YouTube Sarolux Thailand ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ
ไปเที่ยว ไปสวย ไปไหนไปด้วยกับพวกเราสโลรักกันนะคะ
บ๊ายบาย
ศูนย์ความงามสโรรักษ์ สาขาอนุสาวรีย์ชัยวิกตอรี่ฮับ
เรายินดีต้อนรับค่ะ